เรือเมื่อกี้มาได้แล้วเอามาปล่อยน้ำ นี่ไงพ่อเอาเรือสำเภาที่นี่ปูทะเลที่เรากินกันใช่ไหมแม่ ใช่หรือเปล่า มังกรก็มีไดโนเสาร์ก็มีนั่นเพียบเลย มีสไปโนโซลัส พ่อจะจับมันแล้วนะ จับมันแล้วณชา พ่อจับกบมาได้แล้วก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะ นี่ครับเรามาถึงที่พักแล้วโอ้ล้ม เดินเตะทำไม โอ้ณชา มีเรือสำเภาลำใหญ่เลยเห็นหรือเปล่า แต่ว่า ทำไมเรือมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ เรือมันต้องอยู่ในน้ำสิใช่ไหมลูกมาดูใกล้ๆนี้ โอ้โห ดูเรือลำใหญ่มากเลยณชา เฮ้ยมีห่วงยางไม้ด้วยห่วงยางเป็นไม้มันจะลอยไงนี่ เห็นไหมเห็นหรือเปล่าณชาเห็นหรือเปล่า นี่อันใหญ่ณชาอยากได้ไหมลูกอยากได้ไหม อยากได้ไหม อยากได้เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวไปลอยน้ำกันไหมเอาไปลอยน้ำกันไหม เดี๋ยวพ่อหยิบไปลอยน้ำให้เอาไหม โอเค เอานะพ่อจะหยิบไปแล้วนะ พ่อหยิบไปแล้ว มาเยี่ยเรือสำเภาเล็กๆเมื่อกี้ นี่เดี๋ยวเอาเรือมาปล่อยกันดีกว่านะณชานะพ่อจับเรือเมื่อกี้มาได้แล้วเอามาปล่อยน้ำ นี่ไงพ่อเอาเรือสำเภาที่ณชาอยากได้เมื่อกี้มาปล่อยลงน้ำแล้วนะ เรือมันอยู่บนบกที่ไหนล่ะมันต้องอยู่ในน้ำทะเลสิใช่ไหมณชา เย่เอาละมีเรือลำใหญ่แล้วนะทีนี้ ไปเลยเรือไปเลยบ๊ายบาย โอ้ณชา ณชาพาใครมาเที่ยวทะเลด้วยเนี่ย เนี่ยดูดิมังกรก็มีไดโนเสาร์ก็มีนั่นเพียบเลย มีสไปโนโซลัสด้วย โอ้ มีช้างแล้วก็มีกบ โอ้เต็มเลยนะ พามาเที่ยวทะเลด้วยเหรอ ฮะ เอามาเที่ยวทะเลด้วยเหรอลูก โอ้โหคางคกกินอะไรเต็มปากเลยนั่น อะไรเต็มปากเลยนั่น <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยเด็กคนนี้ทำไมเล่นไม่สนุกกว่าณชาอีกอะ <laughs> ณชาดูม้านั่นมีม้าด้วยพี่ขี่ม้านั่นเห็นเปล่า เดี๋ยวเราขี่ไหมเราขี่ม้าไหม โอ้โหไม่สนใจแล้วสนใจแต่ไอ้หลุมๆนี่แหละ
ซ้ายที่
นะ
ซ้ายที่
ตายทำไมนะ
เจ้าปูตัวน้อยผุดขึ้นมา
อ๋อ นี่ไงปูมันผุด ทรายเป็นเม็ดๆขึ้นมาเห็นไหม ไหนแม่เจอปูเหรอ
แล้ว
โอ้ยเจอปูทำไมปูเยอะจัง
โอ้ยตัวนี้สู้ อ่ะ
ไหนดูสิ
ตัวเก่าไม่สู้ตัวนี้โอ้ยหนีบมือแม่เจ็บมือณชาแน่เมื่อกี้โอ้ยโอ้ยมันสู้
โอ้ยโอ้ย นี่ ตัวนี้มันดุตัวนี้มันดุร้ายตัวนี้มันดุร้ ไหนดูสิใส่มือพ่อสิ นี่ณชามีปูด้วย นี่ปูทะเลที่เรากินกันใช่ไหมแม่ ใช่หรือเปล่า ใช่จริงๆด้วยนะ ไอ้ปูที่ไหนที่เรากินกันแต่นี่มันคือลูกปูนะครับว้ายตกลงไปแล้ว
พ่อนี่ต้องตัวใหญ่แน่ๆเลยอ่ะ ตัวใหญ่มากเลย
ณชาทำอะไรคะน่ะ โอ้โหแล้วคางคกบพ่อเละเทะหมดเลยนั่น ปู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  ปูปูวิ่งตามปูไปวิ่งปูมันลงไปในทรายแล้ว สนุกไหมเนี่ย
เอาไป
เอาไปไหนเอาไปไหน เอาไปไหนไปไหน โอ้ไปเอาทรายให้ช้างขนเหรอ ให้ช้างขนทรายเหรอลูก ว้ายดราก้อนแบ็คอ้าปากกว้างเลยนั่นมันกินอะไรหรือเปล่ามันหิวแล้วหรือเปล่านั่น โอ้ยล้มไปแล้ว โอ้เฮ้ยนอนสบายเลยนะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย อืม น่าทำอะไรลูก ตักทรายทำอะไรครับ ตักทรายให้คางคกกินคางคกมันกินทรายเหรอลูก อืม ทำไมทะเลมัน สั่นๆนะมีคลื่นน้ำกระเด็นมาเยอะขนาดนั้นนะแม่เห็นหรือเปล่า
โอ้ยจริงๆด้วยอ่ะมีอะไรโผล่มาจากน้ำก็ไม่รู้
เออ เออ
เฮ้ยมันค่อยๆโผล่ขึ้นมาแล้วนะพ่อ
อะไรอะแม่
ไม่รู้อ่ะหลังมันเขียวๆว่ะ
โอ้โห น้ำกระเพื่อมกระเพื่อมเลยนะ
ปูหรือเปล่าปูยักษ์หรือเปล่า
ดูไม่น่าใช่นะมันมีขาเหมือนกระโดดได้ด้วยนะ
ฮะ ตัวอะไรอ่ะกระโดดได้ด้วย
โอ้ยเห็นแล้วอย่างเงี้ยชัดเจนนะแม่
โอ้
มันคือกบยักษ์อะ
เฮ้ยมันมีลูก
มันขึ้นมาได้ยังไงอะ
อยู่บนหลังด้วยพ่อ
โอ้ยมันเกาะหลังด้วยเหรอ
โอ้มันตัวใหญ่เลย
เอออย่างนี้พ่อว่าณชาต้องชอบแน่ๆเลยนะ
ชอบแน่ๆทำยังไงดีล่ะ
เราจับไปให้ณชากันไหม
โอ้ใช้ปืนเลเซอร์ ที่ยิงแล้วมันเล็กลงไหม
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันเจ็บเดี๋ยวพ่อจับเนี่ยเอามือจับเนี่ยแหละ
จริงเหรอ โอ้โอเคโอเค
เอาละนะ พ่อจะจับมันแล้วนะ จับมันแล้วณชา พ่อจับกบมาได้แล้วนี่ไง ขึ้นมาอาละวาดบนทะเลพ่อจับให้ณชาเล่นเลยณชาเอาไหมเอาไหมอ่ะเดี๋ยวดิเอาไหมเอาไหมเอาไหม อ่ะดิมาหยิบสิคะ <laughs> ณชาได้กบไปเล่นอีกหนึ่งตัวขึ้นมาทะเลดีนักจับให้ณชาเล่นให้หมดเลย ว่าแต่แม่ มันมีกบทะเลไหม
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันไม่ใช่กบหรือเปล่า
<laughs> เล่นอะไรอ่ะโอ้ยเดี๋ยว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 อันนี้ตัวอะไรณชาขุดอะไรเจอขุดตัวอะไรมาเจอตัวอะไรมา นี่ตัวอะไรอ่ะพ่อดูไม่ออกเลยตัวอะไร ฮะตัวอะไรอะคะ กบเหรอเนี่ยสภาพกบไม่ใช่แล้วมั้งไหนไปล้างน้ำออกสิไปล้างน้ำสิมันเป็นกบหรือเปล่า เร็วณชาไปล้างน้ำสิ
เก่งมากเลยพ่อ
ณชาไปล้างน้ำกบสิ ใช่กบหรือเปล่าเนี่ย ไหนดูสิให้พ่อดูสิ กบจริงๆด้วยนะกบตัวสีเขียวเลยณชาดูพี่ๆขี่ม้าเก่งมากเลย
เก่ง
โอ้ยเก่งมากๆเลย <laughs> เก่งมากๆดูเด็กคนนี้สิครับ เล่นแต่คางคกตุ๊กแก กบอยู่เนี่ยแหละ